มีกี่คะแนน
ฮะ มี หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ คะแนนนะครับผม
โอ้ ย
เยอะไป
มีห้าคะแนน
โอเค
ตอบตอบถูกกันเท่าไหร่แล้ว
สาม
สาม
สอง
สองอ่าคนนี้นำแล้วนะตอนนี้เนสนำแล้ว
ค่ะค่ะ
เนสครับพร้อมสำหรับคำถามหรือเปล่า
ค่ะ มาก
มากครับ ทีมงานพร้อมไหมฮะ พร้อมที่สุดไหมครับ สวยไหมครับ แล้วตัวเองสวยไหมครับ
สวยกว่าค่ะเออ
อืมนะฮะ
มีได้ชมกันเอง
เอาล่ะฝั่งนี้คงไม่ถามว่าหน้าตาดีอยู่แล้วนะครับ
นะแน่นอนฮะมา
ค่ะ
เอาล่ะเอาล่ะคำถามมีอยู่ว่า
ว่า
หน้าผากของไบร์ทกว้างกี่เซนติเมตร
You're welcome.
ว้าว ว้าว
เรื่องนี้ไม่ต้องวัดกันหน่อยนึง
บ้าจะวัดไม่ได้เราต้องคำนวณเอง
ไม่ได้หนูขอเทียบแป๊บนึง
อ๋อก็งั้นก็ได้
อยากที่จะเปิดใช่ไหม
แม่เขาขอกาดแค่นี้เดียวเอง
ใส่หมวกกันน็อกมาแล้วอย่าไปยุ่งกับเขา
ขอท่าไปเลย
อืม
โอ้ยเหลือเยอะเลย
เปิดบ่อยอะรู้อยู่แล้ว โอ้ยจะแยงลึกทำไมเนี่ย
ยังไม่สุดอีกอ่ะ
โอ๊ย พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เมย์แป๊บนึงขออีกรอบนึง
อืม โอ้ยโอ้
โอ้ย
ย
ทำไมอะ
เดี๋ยวนะ ใครคำถามมันคือวัดเป็นเซนเหรอหรือวัดเป็นนิ้ว
ไม่รู้หรือเปล่า
พี่ว่าวัดเป็นนิ้วนะ ถ้านิ้วก็สักประมาณสักสิบเอ็ดสิบสอง
แม่ง แม่งเอาคำถามอะไรมาถามเนี่ย
เร็ว
ใครจะไปตอบได้วะ
คิดว่ากี่เซนติเมตร
ๆโอ้
นะครับ
ถ้าผิดนะ
กี่เซนครับน้องเนส
เฮ้ยเชื่อข้างหลังดีเหรอ คิดผิดคิดใหม่ได้นะ
เออว่ะ
ก่อน
สิบเอ็ดเนี่ยอนาคต
ที่เราจะมาเฉลยกันนะครับ วันนี้ก็ได้เตรียมอุปกรณ์มาแล้ว
อะไรอ่ะ เฮ้ยพี่ไทยเอาจริงเหรอ
เป็นเป็ดครับผม ช่วยพี่ดึงหน่อยใครก็ได้ ยากกว่าคลอดลูกอีก อ้าวสายวัดครับผม
ไม่ในวัดเอง
โอ้ย เอามาทำไมเนี่ย
<laughs> พี่ไม่
แมน
พี่ไม่เกี่ยว
ไม่ต้องเฉลยก็จะเฉลยด้วยการวัดเองไป